วันนี้มีดราม่าครับทุกคน ดราม่าใหญ่ด้วย ถึงขนาดใส่เสื้อทีมเข้ารายการนะคิดดู เรื่องผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีครับ ติ่งของแมนยูบอกว่า FA มีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่า ตั้งแต่ยุคของโอเลกุน่าโซชาแล้ว จะได้ Manager of the Month แต่ละทีเลือดตาแทบกระเด็น มาถึง TEN HAG ทำดีแค่ไหน แคนดิเดต6คนยังไม่ติดเลย โอเค บางคนที่เข้ามาก็เหมาะสม แต่บางคนก็มีคำถามว่าบอสเราสู้ไม่ได้ตรงไหน เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ได้ฟังทั้งหมด พร้อมกับให้ความเห็นแบบเป็นกลางแล้วกันนะครับ ฟังได้ทุกทีมนะครับ แต่ว่าเราไปเริ่ม big news กันก่อน ทีมจากอังกฤษเข้าชิงครับบอลยุโรปถ้วยเขียวก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เดวิดมอยถือว่าเก่งมาก นะครับ แม้ว่าในลีกจะกระท่อนกระแท่น แต่เนี่ยครับพอถึงเวลาจริงครับบอลยุโรปมันก็เอากันพอสมควรนะ นี่ถ้าได้แชมป์ขึ้นมาเดแคลนไรซ์นี่ตามที่เราคาดเลยนะ เกิน 90 ล้านปอนด์แน่ๆ แต่ที่ผลการแข่งขันนะครับจริงๆเวสต์แฮมไปชนะที่ฮอลแลนด์ชนะอักมาเลยนะครับ ดันเป็นเรื่องรองครับ เพราะว่าแฟนบอลมันตีกันยับเลยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ให้ความเห็นแบบไม่รู้จริงใน Sport Corner ว่าแฟนบอลเวสต์แฮมมันก็เป็นแบบนี้ เคยดูหนัง Green Street Hooligan ไง แต่พอ ก่อนเข้า YouTube เนี่ยครับ ก็ไปนั่งดูข้อมูลเดวิดมอยเขาให้ความเห็นว่า มันมีแฟนบอลสูงอายุของขุนคอนครับ อายุ 87 ปี โดนฮูลิแกนของอักมาทำร้ายร่างกาย นักบอลก็เลยเข้าไปช่วย แฟนบอลก็เลยเข้าไปร่วมด้วย มันเป็นที่มาแบบนั้นคือเราเห็น คนแก่โดนทำร้ายไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอการสืบจากตำรวจอีกที เพราะมันไม่ได้แค่ตีกันหน้ามันไม่ได้ตีกันในสนามนอกสนามมันก็ซัดกันด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามดีใจกับเวสต์แฮมด้วยนะครับ อีกถ้วยหนึ่งก็น่าดูนะโอ้โหโรม่าของมูรินโญ่ไปชิงกับเซบีย่าที่ปราบเราเคี่ยวทั้งคู่นะครับ ทีนี้ควันหลงของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ มันมีกระแสข่าวเรื่องเควินเดอบรอย ด่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าให้หุบปากใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ คือมันเป็น ระหว่างเกมที่เป๊ปพยายามสอนตามสไตล์แกครับ แล้วเดอบรอยก็หันมาแบบ shut up shut up หุบปากไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อองรีออกมาพูดด้วยนะครับว่าหลังเกมมันมีคลิปเขากอดกัน ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ อองรีเป็นผู้ช่วยมาร์ติเนสที่ ทีมชาติเบลเยียมก็คือซี้กับ KDB อยู่แล้ว แต่อองรีพูดกักครับ แกพูดแค่แบบ ผมพูดไม่ได้นะว่าเดอบรอยมาบอกอะไรผม แต่คุณก็เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดนะในสนามนี่ซิตี้ขาดเขาไม่ได้อะแต่ว่าเรื่องความลับว่ามากระซิบอะไร ไม่บอกแล้วกันนะครับ แต่เราก็พอเดาออกครับ ถ้าพูดมุมนี้ก็คือเขาเข้าข้างเดอบรอยอยู่แล้ว ถ้าเอาจริงๆนะครับ แบบภาษาชาวบ้านกันเลยนะ ในออนไลน์เราพูดกันได้ นักบอลนะครับ กับโค้ชบางทีมันก็ไม้เบื่อไม้เมาฮะ โค้ชบางทีก็สอนเยอะ นักบอลมันก็ต้องใช้ความคิดในการจ่าย ผมเชื่อเหลือเกินครับเดอบรอยคงแบบมึงหุบปากไปมั่งเหอะไอ้เป๊ปรำคาญคือสอนมาก มันเล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่า กวาร์ดิโอล่าก็เป็นคนแมนครับ พอด่าเสร็จ ตอนเปลี่ยนตัวออกก็ไปกอดกับ KDB นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีมาม่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไปที่เรอัลมาดริดกันบ้างครับ หลังจากแพ้ ทางเรือใบสีฟ้าเนี่ยคำถามเกิดขึ้นกับอนาคตของอันเชลอตติแม้ว่าแกจะได้1ถ้วย วันนี้สื่อจากสเปนทั้งอาร์ส มุนโดเดปอร์ติโวแล้วก็สื่อจากอังกฤษนะครับยืนยันว่าอันเช่เก้าอี้ยังคงแข็งแรง เพราะว่าจริงๆแล้วมาดริดสนใจชาบีอลอนโซครับให้เวลาคุณชายคนนี้บ่มเพาะกับเลเวอร์คูเซ่นก่อนอนาคตอาจจะมีโอกาสจีบมาร่วมงานที่ราชันชุดขาวก็เป็นได้ นะครับทีนี้ครับของแมนยูครับวันนี้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกมีข่าวดีนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับเขานะครับเป็นโอกาสสุดท้ายเป็น last chance ของดอนนี่แล้วนะครับก็คือหลังจากที่ rehab ในคาร์ริงตัน อาการบาดเจ็บมันรุนแรงมากนะครับที่โดนที่หัวเข่านี่ถือว่ากลับมาก่อนกำหนดหลายคนนะทั้ง วารานใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของดอนนี่เองนะฮะจะมีแค่ ทางฝั่งของลิซานโดมาเนสที่ปิดเทอมยาวนะครับฟานเดอร์เบกกลับมาซ้อมในสนามหญ้าได้แล้วนะครับซึ่งมันเป็นโอกาสสุดท้ายยังไงครับคือถ้าเขาไม่ได้ลงเลยเนี่ยการย้ายทีมผมว่าเกิน 95% แต่มันจะมีเนี่ยครับอย่างนัดที่เจอกับฟูลแลมวันที่ 28นะถ้าหากเขาฟิตทันนะครับลงซะหน่อยเผื่อมันจะมีแก๊กแบบ assist อะไรเงี้ยคือมันเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆของฟานเดอร์เบก เพราะว่านี่คือโค้ชที่คุมเขาตอนอยู่อายักซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับใครที่เป็น FC เขาก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วกันครับตอนนี้ เหลือ ฟางเส้นสุดท้ายบางๆและนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะฮะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าผมจะไปเล่าให้ได้ฟังครับเรื่องของคือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นรางวัล PFA Award วันนี้พรีเมียร์ลีกประกาศอย่างเป็นทางการว่า จาก 6 เมื่อวานนี้เป็น 7 คนนะครับนักเตะยอดเยี่ยมมีใครบ้างของเราติดเป็น 1 ก็คือด็อกเตอร์มาคาราบอกทีนี้เรื่องของดราม่าก็คือเอริก TEN HAG หลุด ว่าที่ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีมันเป็นไปได้ยังไงห้ามพลาดทั้งหมดในรายการค่ำคืนนี้ครับ ช่วงของสะสมวันนี้ครับผมได้หมวก New Era X Manchester United ลดราคามาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของครับนี่ก็คือลายที่ผมเอามาวางได้สักประมาณ1สัปดาห์แล้ววันนี้ผมได้สินค้ามาในจำนวนที่ทุกคนสามารถที่จะซื้อได้ก็คือนี่เลยฮะนี่คือหมวกทั้งหมด New Era X Manchester United นะครับทีนี้ฮะมันเป็นล็อตสุดท้ายที่ต่างประเทศเขาบอกว่ามันหมดแล้วนะครับรอบแรกผมกดได้7ใบรอบ2ผมกดได้13ใบเท่ากับว่าณตอนนี้นะครับอยู่ในมือผมนะฮะใบนี้คือ20ชิ้น ลดราคา900บาทฮะโอ้โหนี่คือลดโหดเลยนะครับผมจำได้เคยเอามาปล่อยเนี่ยเต็มที่ก็ 2,500 แต่อันนี้ครับลดจาก 2,900 บาทครับเหลือ 2,090 บาทครับทุกคนใครอยากจะมีสักครั้งหนึ่งมีหมวก New Era X Man U อ่ะใส่ให้ดูตรงนี้เลยนอกเหนือจาก insert สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็น adjustable และ adjustable ก็คือ ปรับข้างหลังได้ตามขนาดไซส์ของศีรษะเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือใครหัวใหญ่ ใครหัวเล็ก ใส่ได้หมดเลยแล้วโอ้โหความ ภาษาไทยอย่าเรียกว่าปราณีตนะครับ เราต้องออกเสียงเป็นประณีตนะโอ้วันนี้ภาษาไทยก็มา ความประณีตของมันสวยสดงดงามมากๆคำว่าแมนยูครับก็เอาไอ้ตัวด้ายสีแดงมาถักเอาไว้รอบ alphabet นะครับ แล้วเนี่ยครับความเป็น New Era ครับมันก็จะทรงสวยแบบนี้ลด 900 บาทโอกาสดีที่สุด เพราะว่าลายนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 2,000 กับ 90 บาทไลน์หาน้องผมได้เลยมีแค่ 20 ใบเท่านั้น รีบๆจับได้เลยครับ คือดราม่าในวันนี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อวานนี้ PFA นะครับ PFA เนี่ยเป็นสมาคมนักฟุตบอลอังกฤษ แต่วันนี้เป็นพรีเมียร์ลีกซึ่งพรีเมียร์ลีกเป็นบริษัท ประกาศออกมาผู้ท้าชิงในการเป็น Manager of the Year ยังคงเป็นนอมินีนะครับ ยังไม่มีการตัดสินเพราะว่าต้องใช้การโหวตมี 6 คนประกาศออกมา มันก็มีเสียงที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เรามาดูรายชื่อกันก่อนนะครับ 6 คนนั้นคืออาร์เตต้าจากอาร์เซนอล เดอร์แซบี้ไบรตัน อูไนเอเมรี่แอสตันวิลล่า เป๊ป กัวร์ดิโอลาจากแมนซิตี้ เอ็ดดี้ฮาวนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และมาโคซินวาจากฟูแล่ม แน่นอนครับ 2 ชื่อที่มันหายไปก็คือเอริก TEN HAG และเยอร์เกนคล็อปคนก็วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะแฟนบอลแมนยู เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็รู้ชะตาเขาแหละครับว่าปีนี้ มันยังมีแคมเปญแฮชแท็กจาก The Kop ปลอมๆที่บอกว่าเป็น Klopp out ผู้จัดการทีม ยังสถานะไม่มั่นคงเลย คงจะไปลุ้นรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีเนี่ยมันไม่ make sense อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดราม่ามันจะมาทางฝั่งแมนยูค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะคนที่เป็น FC เอริก TEN HAG นะครับ คือแมนยูเนี่ย ปีที่แล้วคือมันแย่มาก มันจบในอันดับที่แบบมันรับไม่ได้ นะครับ โอเล่ต่อยุคราฟลังเนกมันเป็น สุญญากาศที่แต้มมันน้อยที่สุด การ revolution การปฏิวัติของ TEN HAG มันก็เลยดูเหมือนว่าเฮ้ยเขาน่าจะต้องมีส่วนร่วมในการทำครั้งนี้หรือไม่นะครับผมว่าคนที่ติดมากที่สุดเนี่ยเท่าที่ซาวเสียงนะครับเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับมาโกซินวา ถ้าบอกว่า TEN HAG แทนซินวาเนี่ย มันน่าจะ make sense นะครับ จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ติดตามนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับว่าคุณเลือกใครนะครับ เม้นไปคุยไปนะครับแลกเปลี่ยนกันทีเนี้ยผมก็เลยย้อนข้อมูลให้ทุกคนกลับไปดูนะครับว่าการที่คุณจะเป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำปีเนี่ยนะครับ มันก็ควรจะต้องมีติดรายเดือนบ้างนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบทั้ง 100% แหละ แต่มันมีส่วนเกี่ยวข้อง คือเฮ้ยถ้าตั้งแต่สิงหาคมพรีเมียร์ลีกเปิดสิงหาคมจบที่เดือน 5 คือพฤษภาคม แล้วเองไม่เคยได้รางวัลประจำเดือนเลยเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ จักจี้อยู่นิดนึงนะถ้าคุณติดนะครับอ่ะทีนี้เราย้อนกลับไปดูนะครับ แต่อันนี้อาจจะไม่นับเป๊ปกัวร์ดิโอลาเพราะเป๊ปนี่คือแบบทะยานมาเร็วมาก <coughs> ไปที่สิงหาคมก่อน สิงหาคมเนี่ย นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนคือเออร์ลิงฮาแลนด์เพราะยิง 9 ลูก ส่วนผู้จัดการทีมคืออาร์เตต้าเพราะชนะรวด 5 เกมติดนะอาร์เตต้านับ 1 นะครับจดเอาไว้อาร์เตต้านับ 1 นะครับ เดือนกันยายนครับนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำเดือนคือมาคัสแรชฟอร์ดนะครับยิง 3 จ่าย 2 TEN HAG ติด ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมชนะ 4 จาก 6 เกม TEN HAG นับ 1 นะครับเดือน 9 นะครับไปที่เดือน 10 ครับเดือน 10 มิเกลอัลเมรอนได้ครับยิง 6 ลง 6 ยิง 6 เลยของนิวคาสเซิลและคนที่ได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมคือเอ็ดดี้ฮาวเอ็ดดี้ฮาวนับ 1 นะครับพฤศจิกายนไม่มีครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกเวิลด์คัพที่กาตาร์กลับมาธันวาคมอาร์เซนอลมาทันทีครับโอเดกาดควบรวมกับอาร์เตต้านะครับและมกราคมครับหลังบอลโลกอาร์เตต้าได้อีกรางวัลหนึ่งนะครับเท่ากับอาร์เตต้านับ3นะครับส่วนนักเตะยอดเยี่ยมเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเข้าสู่กุมภาพันธ์และได้ติดต่อกันส่วนผู้จัดการทีมกลายเป็นเอริก TEN HAG ได้นะความหมายคือ TEN HAG ได้มา 2 เดือนทั้งกันยายนและ กุมภาพันธ์เข้าสู่เดือน 3ครับมีนาคมนะครับคนที่ได้คือบูกาโยซาก้าและอาร์เตต้านับ 4อาร์เตต้านี่คือ make sense แน่นอนในการที่ควรจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีนะครับเมษายนเดือนที่ผ่านมาครับนักเตะยอดเยี่ยมเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์และกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือน 4 เป็นอูไนเอเมรี่ความหมายคือ ถ้าเราดู list 6 คนนี้นะครับ คนที่ไม่เคยติดประจำเดือนเลยเนี่ย มีเดลซาบี้มีเพปโกเดโอล่า แล้วก็มาโคซินวาครับนอกนั้นเนี่ยเอ็ดดี้ฮาว แล้วก็อาร์เตต้า รวมถึง เอริก TEN HAG นี่คือมีหมดแต่ว่ากลายเป็นบอสของเราครับที่หายไปจากสารระบบเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยลองไปดูมาว่า เราเปรียบเทียบกับแค่กุนซือฟูแล่มนะครับเพราะนอกนั้นเนี่ยผมก็ว่ามันก็ make sense อะว่าเขามีดีอะไรบ้างนะครับอ่ะเราพูดอาร์เตต้านี่คือเราไม่มีคำถามแล้วอาร์เซนอลแม้จะสุดท้ายไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วเขาพาปืนใหญ่มาได้ขนาดนี้คือเก่งมากๆแล้วนะครับเดแซบี้โอ้โหอันนี้นี่คือ คนที่มาแทนแกรมพอตเตอร์แล้วผมว่า underrate สุดเลย underrate คือแบบไม่ได้รับการ เชิดชูอะไรเลยมีแต่คนดูถูกนะครับโอ้โหเขาทำให้ไบรตันคือสามารถไปได้ไกลมากๆถึงขนาดรอบรองชนะเลิศในฟุตบอล FA ครับแล้วก็เล่นกดชาวบ้านชาวช่องเขาบ่อยมากๆสร้างตำนานมิโตมะสร้างตำนานคาเซโร่ก็เก่งของมันอยู่แล้วแต่ว่าไบรตันคือเล่นบอลกับพื้นได้อย่างสุดยอดถึงขนาดเป็นคนที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะว่าสมัยก่อนเขาเล่นบอลที่ไหนซึ่งไม่มีบอลอเมริกาใต้เลยนะครับน่าเหลือเชื่อมากนะครับอูไนเอเมรี่อันนี้ก็ไร้คำพูดนะเพราะว่าเอเมรี่มาจากวันที่วิลล่าเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นและขึ้นมาลุ้นบอลยุโรปได้อันนี้โอเคเป๊ปโกเดียล่าถ้าหากเปรียบเทียบผลงานส่วนตัวเขาตกลงแต่เขาแซงอาร์เซนอลได้แบบหน้าตาเฉยการติดแบบนี้ก็โอเคนะครับเอ็ดดี้ฮาวอันนี้ไม่เถียงเลยครับเหตุผลเพราะว่าพานิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้ไกลมากและกำลังจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็มาติดแค่มาโก้ซินวาเนี่ยแหละครับที่ทุกคนยังมองว่าถ้าเปรียบเทียบปอนต่อปอนเนี่ยน่าจะเป็น TEN HAG แทนมาโก้ซินวาหรือเปล่าผมก็เลยไปหานั่งหาข้อมูลดูครับว่า มาโกซินวาณตอนนี้นะครับพาฟูแล่มอยู่อันดับ 10 ของตาราง นะครับขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ มี 51 แต้มณตอนนี้ คนที่เป็นนักเตะสำคัญคืออเล็กซานดรามิโตวิชนะครับ ทีนี้ฮะผมไปนั่งย้อนกลับไปตลาดซื้อขายนักฟุตบอลโอ้โห ทางฝั่งของฟูแล่มแล้วก็มาโกซินวาเนี่ยใช้เงินไป ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ คือใช้เงินไปประมาณ70ล้านยูโรครับตั้งแต่ เดือนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็คือซื้อนักเตะตัวเบ้ตัวเองอย่างแบนเรโน่ผู้รักษาประตูอันเดสเปเรล่าซื้อจากเราไป15ล้านปอนด์เจ้าปารินยานี่คือซื้อมาแพงมากนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้คือ70ล้านยูโรนี่เป็นของฟูแล่มนะครับ มาแล้วจบที่10นะตอนนี้แมนยูซื้อไป225ล้านปอนด์ มีอันโทนี่100ล้านยูโรคาเซเมโลลิซานโดมาริเนสแล้วก็ไทเรลมาเลเซียไม่นับอิเล็กเซนเพราะอิเล็กเซนฟรีใช้เงินไป200กว่าล้าน พอเรามานั่งดูตรงนี้ มันก็พูดได้ไปเต็มปากนะว่า คือเขาเปรียบเทียบหลายอย่างครับถ้าหากคุณมีวัตถุดิบดีแล้วคุณใช้เงินเยอะแล้วคุณจบตรงนี้คุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับอันนี้คนที่คัดมาว่านอมินีมีใครบ้างคือผู้สันทัดกรณีผู้เชี่ยวชาญ จากพรีเมียร์ลีกเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเรานั่งดูมันก็อาจจะเถียงไม่ได้เต็มปากว่ามาโคซินวาควรหลุดและ TEN HAG ควรจะเข้าไปใช่ไหมครับ อันนี้ผมถามคุณ นะครับว่าเห็นด้วยหรือเปล่าส่วนตัวผมเองนะถ้ามองในมุมเป็นกลางเลย TEN HAG จะเป็นคนที่6หรือมาโคซินวาจะเป็นคนที่6ผมว่ามีเหตุผลรองรับว่ะพอมานั่งดูเหตุผลแบบนี้ว่าเขาก็ใช้เงินไปไม่ได้เยอะแล้วพาฟูแล่ม70ล้านยูโรก็เยอะแหละแต่ก็พาฟูแล่มมาได้ขนาดนี้ไม่ได้จบที่15 16 17รอดตกชั้นแบบหวุดหวิดมาแบบ top 10 ได้ก็เก่งมากๆแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ติดนะ ไม่ว่าจะเป็นมาโกซินวาหรือว่าเป็นเอริก TEN HAG นะครับแต่ถ้าถามว่าผู้จัดการทีมทั้งหมดเนี้ยผมเลือกใครเป็น Manager of the Year นะครับ ในมุมผมนะผมเลือกเดซาบี้ของไบรตัน เพราะผมชอบทั้งวิธีการเล่นและวิธีความคิดของเขาผมชอบมากตอนที่เขาบอกว่าเขาเลือกที่จะไม่เตะบอลไปข้างหน้าทั้งที่มันรู้ว่ามัน safe กว่า เขาบอกว่าการเตะบอลไปลุ้นแย่งโหม่งข้างหน้ามันเหมือนการเดิมพันซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าไอเดิมพันนั้นเนี่ยมันจะ 50-50 หรือเปล่าแต่การเซตบางครั้งอาจจะพลาดบ้างแต่ 80% คือบอลมันอยู่กับเรานะครับโหแนวคิดนี้เขาสามารถไปคุมทีมระดับสเปอร์ระดับ บนๆของตารางได้เลยนะครับผมเชียร์เขามาแล้วผมเลือกเขาเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปีนะครับสำหรับเดอแซบี้นะครับคุณเลือกใครคอมเมนต์เข้ามาคุยกันทีนี้ไอ้นักเตะ ตัวเออะครับมันผมว่าโอเคหมดแหละพวกฮาแลนด์ จะมีลิเวอร์พูลบนเรื่องซาร่าใช่ไหมครับรอบนี้นี่คือพรีเมียร์ลีกมีแคลนทริปเปียร์เข้ามาซึ่งผม happy นะครับผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวที่ติดตัวที่เด่นนะมันชอบเป็นตัวรุกเนี่ยแฮร์รี่เคนมาคัสแรชฟอร์ดซาก้าโอเดกาฮาแลนด์เควินเดอบรอยคือมันตัวรุกหมดเลยมีแค่ทริปเปียร์เนี่ยแหละครับที่เป็นแบ็คและติดเข้ามาซึ่งผม happy มากนะครับทีนี้เรื่องที่น่าคุยก็คือดาวรุ่งครับดาวรุ่งเนี่ยโอ้โหพรีเมียร์ลีกเยอะมาก แล้วก็ คนที่เป็นแคนดิเดตอายุน้อยๆเท่านั้นเลยนะครับสเวนบอตแมนของนิวคาสเซิลไคเซโด21 ปีเออร์ลิงฮาแลนด์ฮาแลนด์นี่คือไม่ควรนับเป็นดาวรุ่งแต่อายุมันน้อยนะครับอเล็กซานดราอิซักของนิวคาสเซิลนะครับแม็กอลิสเตอร์ได้แชมป์โลกไปแล้ว24 ปีมาร์ติเนลลี่21 ปีโอเดกะและซาก้านี่เพราะไอ อาร์เซนอลติดมาถึง3คนนะครับในมุมนี้นะครับนะคุณลองดูนะฮะ ผมเลือกคนนี้ครับ ผมเลือก มาร์ติเนลลี่ครับเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยม ประจำปีนี้นะครับส่วนนักฟุตบอลยอดเยี่ยมผมให้เออร์ลิงฮาแลนด์นะ เพราะฉะนั้นนี่คือchoice ของผมผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมผมให้เดซาบี้ นักเตะยอดเยี่ยมประจำปีผมเลือกเออร์ลิงฮาแลนด์และดาวรุ่งยอดเยี่ยมผมเลือกมาร์ติเนลลี่นะอันนี้ผมเลือกแบบเป็นกลางนะครับแม้ว่ามาคาแรชฟอร์ดจะดีแต่ว่าพอไปเทียบกับเออร์ลิงฮาแลนด์มันก็เห็นอยู่นะครับทุกคนโหวตใครคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเมื่อวานนี้ขอบคุณข้อความมากเลยนะครับเอาไบค์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้ข้อมูลดีหลายคน ที่ผมถามว่าแม็กโทมิเน่ควรจะราคาเท่าไหร่อิลันกาควรจะราคาเป็นยังไงส่วนใหญ่มองว่าแม็กโทมิเน่ควรจะต้องได้มากกว่าแค่3คน10ล้านปอนด์ซึ่งวันนี้ผมก็โพสต์มาใน YouTube Facebook แล้วมันตลกมากนะครับขอบคุณข้อความวันนี้โหวตเข้ามานะครับว่าคุณเลือกใครเป็นนักเตะและก็ผู้จัดการทีม of the Year นะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยหมวก แมนยู New Era ลดถึง900 บาทนะครับมันเป็นล็อตสุดท้ายของลายนี้ซึ่งเป็นลายที่สวยมากนะครับอย่างที่โชว์ไปให้เห็นครับคือความประณีตของมันนะครับมันใช้เส้น ด้ายสีแดงครับร้อยเรียง alphabet คำว่า MANUTD และความเป็น New Era ครับมันไม่ต้องพูดอะไรมากไม่มีคำจำกัดความอะไรมากนะครับแต่ว่าประเด็นคือมันเป็นล็อตสุดท้ายผมกดไปรอบแรก7ใบรอบ2 13ใบได้มาทั้งหมด20ชิ้นลด900จาก 2,900 เหลือ 2,090 บาทนะครับใครอยากได้นะครับมี20ใบเท่านั้นไลน์หาน้องผมได้เลยที่ Official Account ตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับคุณเอา ไอ้มือถือของคุณนะครับสแกน QR code ที่ตัวบาร์โค้ดนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็นเพื่อนกันได้ทันทีหรือว่าแอดไลน์ @ป๊อปวีระพลได้เลยนะครับ20ใบนะครับอันนี้คือลายนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะอันนี้พร้อมส่งนะครับจากประเทศอังกฤษเรียบร้อยเหลือ 2,090 บาทจาก 2,990 บาทลดไปถึง900 บาทนะครับส่วนกระเป๋ายังคงมีเสาร์ที่ใครอยากได้ก็ลองถามน้องผมได้เลยที่ไลน์ นี่เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ครับย้ำนะครับว่าเดี๋ยววิดิชภาค2วิคนี้ไม่น่ามีอะไรกระทบและถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดจะเจอกันวันอาทิตย์ตอน 8 โมงเรื่องเนมายาวิดิชออกมาพูดถึงเดวิดมอยส์ ว่าเขาทะเลาะกับมอยครับและเขาไม่ชอบกุนซือแมนยูคนหนึ่งจะเป็นใครติดตามได้ 8 โมงเช้าวันอาทิตย์ครับ